เอ๊ะอยู่ไหนอะ
อยู่ในรถไง
เขาไม่เจอเอ๊ะอะ
นี่ เห็นหรือยัง
ยัง เอ๊ะอยู่ไหนมาหาเขาหน่อย
แม็ก เขาอยู่ในรถ
มาหาเขาหน่อยไม่อยู่ตรงสะพาน
เอาแล้ว สะพานเหรอ
อย่ารถขึ้นมานะอย่ารถขึ้นมาเดี๋ยวรถติด
โอเคโอเค เขาต้องลงใช่ไหม ตรงสะพานใช่ไหม
อืม
แล้วแกบอกอยู่ข้างรถ โหแม็กอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงสะพาน
เฮ้ย แม็กยิงเขาเหรอ แม็กหน้ามืดแล้วเนี่ย
ฮะ
<laughs> แกทำอะไรอ่ะ
วันนี้หันวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาเร็ว
แล้วมาให้อะตรงนี้
เอ้ยเอ้ยอย่าฟันกูอย่าฟันกู กูจะตายฟันหัวมันฟันหัวมันฟันหัวมันโอ้เมื่อกี้กูหน้ามืดเลยแม่ง ฟันกูที ฟันหัวบอกให้ฟันเลยหัวไปฟันเลยหัวไป เออ
เย่ อันนี้คืออะไร
ซีแม็กกระสุน
อืม
เก็บไป
<laughs> เขาชอบมีหัว
เอ้ยอย่าฟันไอ้
<laughs>
จริงไหม
4 นาทีเลย
บอกว่าอย่าฟัน
<laughs> ลืม
ฮะอะไรอ่ะ
อ๋อ อะไรอ่ะ ใครตายตรงนี้ เฮ้ย ใครยิงอะไรอ่ะ
ฮะ
แกใช่ไหมแม็ก
นี่เขาอยู่ตรงสะพานเห็นไหม
หรือว่า
นี่
หรือว่า
มองมาทางนี้
อืม อืม
นั่นน่ะเห็นเขาโดดปะ
อ๋อเห็นละ
เออเขาจะไปยิงเอได้ไง
เฮ้ย ใช่แกเหรอวะ
เออที่โดดอยู่เนี่ย
ทำไมท่าเดินแปลกๆอ้าวไม่ได้ขี้ไม่ใช่เป็นซอมบี้ ไหน
นี่เขาโดดอยู่ตรงนี้ <laughs> กูก็นึกว่าเห็นกูแล้วไอ้สัส
<laughs>
อยู่นี่เนี่ยกลางสะพานเนี่ยใกล้ทางตกเนี่ย
ฮะ
เห็น lightsaber ไหม
เฮ้ยเฮ้ยโดนตบ โอ้โห หน้ามืดแล้วช่วยด้วย เฮ้ยช่วยด้วย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> จะตาย แม็
<coughs> เดินกลับที่สะพานเดินกลับไปที่ปลายสะพาน
ก แม็กแม็กเขาไม่
เดินกลับไปที่ปลายสะพาน
เขาวิ่งกลับก็โดนตีอ่ะ
ตายยัง
ตายแล้วดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> แล้วทำไมมีซอมบี้โผล่มา
อะไร ก็เอไม่ยอมตีมันน่ะ
แล้วเขาไม่มีอะไรตี
เออว่าลืมทิ้งเอาไว้
ที่ จะขึ้นสะพานนะ
อ๋อ
เอาเหี้ยตอนนึกว่ากลางคืนกูมองพื้นเองขอโทษ
ก็กลางคืนแล้ว
นั่นสิเฮ้ยทำไมก้อนเมฆสวยจัง
อืม สวย
ขอไฟฉายหน่อย
อยู่ตรงสะพานอะ
เออกำลังไป เฮ้ยทำไมหน้ามืดอีกแล้วอ่ะแกแกล้งอะไรแน่ๆเลย
อืมเออมันมีบั๊กใหม่มานะระวัง
บักเหี้ยอะไร
บั๊กผีตบอะ ผีมันจะล่องหน อันนี้มีจริงอันนี้มีจริง
จริงดิ
ผีแบบที่คนอื่นมองเห็นแต่ว่าเรามองไม่เห็นอะต้องให้คนอื่นตีให้อันนั้น
เดี๋ยวแล้วนี่อะไรอ่ะ
drop ไว้
แล้วนี่แกตายเหรอ
ไม่ เขา drop ของจริงไว้เขาวิ่งไปตรงสะพานเขาจะไปตีบอส
อืม
บอสมันอยู่ในน้ำ นั่นน่ะยา DX อะรีบกดใช้
ไหนวะ
สีแดงๆอะ drop อยู่ด้วยอะ เดี๋ยวตายเลย
ยังไม่เห็นเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ที่ drop ของไว้อะมันจะไม่เห็นได้ไงวะของเกลื่อนกลาด
ก็เก็บพยายามเก็บให้หมดอยู่ไง
เก็บผ้าพันแผลก่อนดิที่เป็นสีแดงอะ
กูไม่เห็นเป็นสีเหี้ยอะไรเลย
<laughs> ใช้ไอ หมวกรักแม่อะแล้วกด N อะ
บอกหลังแม่แล้วกด N
เออ
กดอะไรอ่ะ
กด N มันจะเห็นเป็นสีเขียวใช่ไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
เอา กด N นะ
อืมกดแล้วกด N กดตัว
แล้วมองไม่เห็นนะ
N
แล้วนี่กดคำกดตรง item อยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออได้แหละ
โหยสันขวาน
เขาไปกดของแล้วก็กด N
กินดีเอ็กไปยัง
ยังเลย
เร็วเดี๋ยวตายหน้ามืดแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่ไงเพิ่งเห็น อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว เอ้าทำไมตายอ่ะเขากินยาแล้ว
อ้าว
แม่ แกข้าวใช่ไหม เขาอยู่ไหนอ่ะ
เออนั่นสิมึงอยู่ไหนมึงจะมี
<laughs> เฮ้ยเขาเห็นแสงอะไรแวบๆด้วยอ่ะแกหรือเปล่าเอ้ยแม่
ดาวตกเปล่า ฮะ
ดาวตกพ่อมึงอ่ะ
ทำไมอะ
แม่งพุ่งมาทางกู
<laughs> อะไรวะ
อย่านะ
ขอพรไงขอพร
พ้นไม่เอา
ขอพร
<laughs> เขารู้ว่าเป็นแกแน่
อยู่ไหน อยู่ไหน
ๆไม่บอก อี ตอนนี้เขาหายตัวอยู่
เหรอ
อืม <laughs> เราไม่เห็นน่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อืม นั่นดิ
แม็ก <laughs> อย่า
มาเร็วๆมาไม่ยิงละ
เขามองไม่เห็น
เดินตามแสงมาเนี่ยเดี๋ยวถือ lightsaber เห็นยัง
<laughs> เห็นแล้ว
อ่ะหมวกฟุ้งฟิ้งด้วยอ่ะเห็นยัง
ไม่
เห็นหมวกเปล่า
เออ
เนี่ย
เห็นอะไรไม่รู้วิ่งวิ่งอ่ะแล้วก็ เห็นดาบ ตอนนี้เขากำลังย่องเบาอยู่
ย่องทำไมวะ
ไม่ย่องก็ได้
เห็นเว้ย
<laughs> แต่ยิงอะไรมานะ เอ้ยเฮียโอ้โห วิ่งเลย อย่าแม่เขาเห็นเลยปิ้วๆอยู่เออ พอแล้ว
อ๋อ
พอเหอะ <laughs> แม่ เขาตาย
ไม่ตายมันเป็นระเบิดแสงเลือดลดด้วยเหรอ
ไม่รู้เห็นหน้ามันแดง
ลดว่ะเฮีย ลดนิดนึง ไม่เป็นไรหรอก
รถก็ดีนะ ไม่เปลืองตังค์
ห่วย
<laughs> ช่วยเขาหน่อย
ได้
อะไรอะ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  <laughs> วิ่งแกแม่เขาจะตายแล้วอ่ะ
เก็บยาเก็บยานั่นน่ะคำว่า DX อะ เก็บไป
อ๋อ นี่อะไร <laughs> กลัว แจกก่อนเลย ไม่เอาตายแล้วนะ
อืม
<laughs> อย่า <laughs> ไม่เอา
ไม่เก็บอ่ะ
ไม่มีเดินมาด้วย
<laughs>
แม่เขารู้ <laughs> วิ่งอีกแล้ว พอเถอะ ทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เหลืออีกอันนึง
ทำไมอะ
เราต้องเดินติดตูดแหละ เธอขอดมตูดหน่อย
นมทำไมวะ
อุ้ยโทษโทษมือลั่น
สัตว์
<laughs> โอ๊ย อะไรอยู่ข้างหน้า เดี๋ยว
วิ่งแข่งกันเปล่า
ได้
ใครไปสุดสะพานก่อน
เดี๋ยวหาเส้นก่อนดิ
ไปสุดสะพานก่อนชนะนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวยืนซ้อนตัวกันเอ้ย <laughs> ยืนซ้อนตัวกันก่อน
<laughs>
เอานะ พร้อมยัง
เออ
เอนับ
หนึ่งสองสาม เย้
ไอเชียติด
เชื่อ เฮ้ย อย่า นะ
<laughs> ตามมาอยู่ปะเนี่ย
ไม่ <laughs> เฮ้ยอย่า โกง อะไรวะ แม่ง
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร จะแสงยัง
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ต้องมีช่างแมง
เดี๋ยวเอ้า หมดพลังงานแล้วอ่ะ
อ้าวอ้าว
<laughs>
ไอ้
เออ
ระวัง
เฮ้ย
ระวัง
เฮ้ยโดนตี
กดยาดิกดยากดยา
ไม่เป็นไรยังนิดหน่อยจอยหน่า
<laughs>
อะไรวะอุ้ยโดนตีอีกแล้วอ่ะแม็ก เนี่ยตายห่า
มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
<laughs>
ช่วย
ตายแล้ว
อุ้ยทำไมระเบิดวะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีสัจจะในหมู่
เฮ้ย